สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของฮีโร่ในการ์ตูนเรื่อง One Punch Man ในวันนี้นะครับก็จะเป็นสปอยหมัดที่ 106 สำหรับใครที่คาดหวังว่าจะได้เห็นตัวประกอบอย่างไซตามะนะครับก็จะสมใจในตอนนี้แน่นอนนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วปุริปุริได้มุ่งหน้าเพื่อจะจัดการกับเนียที่เป็นต้นเหตุของความชั่วร้ายทั้งหมด จนทำให้พวกสัตว์ประหลาดนักโทษที่เป็นที่รักของเขา และเขาก็อยากจะช่วยเหลือพวกมัน แต่สุดท้ายพวกสัตว์ประหลาดนักโทษก็ต้องมาตายด้วยมือของปุริปุริแบบงงๆ จากการที่เพดานหล่นใส่หัวของพวกมัน เพราะว่าปุริปุรินะครับได้ไล่ล่าเนีย แถมปุริปุริยังไม่สามารถจัดการเนียได้อีก เนียได้หนีออกไปก่อน แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าปุริปุริได้ช่วยพวกสัตว์ประหลาดนักโทษจริงๆ ช่วยให้พวกสัตว์ประหลาดนักโทษได้ไปเกิดใหม่นั่นเอง ตัดภาพมาที่ซูเปอร์อัลลอยฮีโร่คลาส S อันดับที่ 11 ที่ได้ยืนนิ่งๆ รับหมัดของแมลงเทพที่รัวหมัดใส่ไม่ยั้ง แต่พลังหมัดของแมลงเทพนะครับก็ไม่สามารถทำอันตรายต่อผิวของซูเปอร์อัลลอยให้เป็นริ้วรอยได้ จนแมลงเทพถามซูเปอร์อัลลอยไปว่าทำไมแกถึงยืนนิ่งไม่ตอบโต้ หรือว่าแกจะกลัวไม่อยากจะสู้หรือไง ความจริงแล้วนะครับซูเปอร์อัลลอยที่มั่นใจในพลังกล้ามเนื้อของตัวเอง แค่อยากจะลองพลังของแมลงเทพเท่านั้นเอง เพราะเป้าหมายสูงสุดของเขาก็คือการแข็งแกร่งอย่างแมลง แต่เมื่อเขาได้เจอกับแมลงเทพทำให้เขาผิดหวังอย่างมาก เพราะว่าแมลงเทพนะครับอ่อนไปสำหรับเขา ขนาดร่างกายของเขาที่มีแต่กล้ามเนื้อยังเหนือกว่าเลย และเขาก็ได้บอกกับแมลงเทพไปว่าฮีโร่ที่แมลงเทพไม่ควรไปยุ่งด้วย และทำให้โกรธได้แก่คิง ทัตสึมากิ รวมถึงตัวเขาอีกด้วย แมลงเทพเมื่อได้ยินดังนั้นก็ปีแตก มันได้เอาจริงมากกว่าตอนที่เคยอัดกับกาโร่ทำให้ร่างกายของมันเปลี่ยนไปอย่างดุดัน มีแขนงอกออกมาเพิ่มอีก4แขน รวมของเก่าเป็น6แขน มันได้ต่อยซูเปอร์อัลลอยแบบไม่ยั้ง สุดท้ายนะครับ ก็โดนซูเปอร์อัลลอยต่อยคืนแค่หมัดเดียว จบคู่ของแมลงเทพ ตัดภาพมาที่ตัวประกอบที่เรารอคอยมานาน ไม่รู้ว่าไซตามะหลงทางมาอีท่าไหนนะครับ ได้เจอกับหมาดำตัวใหญ่ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าชื่อหมาดำตัวเนี้ยชื่อโลเวอร์หรือว่าโบล่าหรือว่าโพจิ เพราะว่าในมังงะนะครับที่เป็นเล่มยังไม่ได้ออกมาเลย ยังไงท่านผู้ชมก็ช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันชื่ออะไร แต่ผมจะขอใช้ชื่อว่าโลเวอร์แล้วกันเนาะไซตามะที่ได้เดินหลงทางมาเจอกับโลเวอร์หมาดำตัวใหญ่ ที่เป็นถึงระดับผู้บริหารภัยพิบัติระดับมังกร ที่เคยเป่ากาโร่นะครับจมดินไปแล้ว จนไปถึงเกโลกิโล ซึ่งโลเวอร์ในตอนนี้นะครับก็ยังอยู่แถวๆนั้นแหละที่เคยสู้กับกาโร่ไซตามะที่หลังจากเจอกับวินวายุข้างและเฟรมเพลิงอัคคีที่โป๊นะครับ หลังจากฟื้นคืนชีพจากความสามารถพิเศษของฟีนิกซ์ในมังงะตอนที่ 100 ก็ได้มาเจอกับโลเวอร์ เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่แกกินอะไรเข้าไปถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ หมาตัวใหญ่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ข้างนอกมันอาจทำอันตรายคนอื่นได้ พร้อมกับเดินไปหาโลเวอร์ ในขณะที่โลเวอร์นะครับเตรียมชาร์จปล่อยกระแสพลังไฟฟ้าความร้อนสูงใส่ไซตามะที่อยู่ตรงหน้า แต่ทว่าไซตามะนะครับกลับกระโดดหลบได้และไปอยู่บนหัวของโลเวอร์ พร้อมพูดกับต่อยไปว่านั่งลงซะ หมัดนี้ของไซตามะนะครับได้ส่งโลเวอร์ลงไปชั้นฐานทัพด้านล่างของสัตว์ประหลาดเลยทีเดียว แถมมีแรงสั่นสะเทือนตามมาทำให้พวกฝั่งฮีโร่กับฝั่งสัตว์ประหลาดต่างรู้สึกได้ไซตามะได้ลงไปยังที่จุดที่โลเวอร์นอนสลบอยู่ด้านล่าง แต่ก็มีเนียนะครับที่ได้หนีปุริปุริมาและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เพราะมันนะครับได้แอบอยู่ในรอยแตกของเพดาน เนียแมวเจ้าเล่ห์ได้ค่อยๆลอดออกมาจากรอยแตกของเพดาน และโผล่มาทางด้านหลังของไซตามะ พร้อมกับโจมตีด้วยกรงเล็บของมันที่หัวของไซตามะอย่างรวดเร็ว ซึ่งกรงเล็บของเนียนะครับสามารถฝากรอยแผลบนหน้าอกของปุริปุริแบบแผลฉกรรจ์มาแล้ว แต่ลองคิดดูนะครับว่ากรงเล็บของเนียนะครับไปบนหัวของไซตามะจะเกิดอะไรขึ้น เนียนะครับได้โจมตีด้วยกรงเล็บเข้าที่หัวโล้นของไซตามะอย่างรวดเร็วทำให้หัวของไซตามะนะครับมีรอยข่วนกรงเล็บของเนีย ไซตามะก็ได้หันกลับไปหาเนียแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ถัดจากหมาดำตัวใหญ่ต่อไปเป็นแมวหรอกเหรอ เนียเมื่อได้ยินดังนั้นนะครับก็ตกใจแล้วก็รีบหนีไปตามรอยแตกอย่างรวดเร็ว ตัดภาพมาที่ทัตสึมากินะครับเขาก็ได้เจอกับคู่ต่อสู้สายพลังจิตแบบเกโลเกโลเข้าแล้ว และนี่ก็คือสปอยหมัดที่ 106 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลา สวัสดีนะครับ